ไพ่พรหมญาณเนี่ยพลิกชีวิตก็คือว่าเป็นไปตามเขาเรียกว่ามโนปณิธานที่เราเคยตั้งมั่นไว้กับครูบาอาจารย์นะคะว่าวันหนึ่งถ้าเรา success ทางด้านการเงินแล้วการงานแล้วครอบครัวแล้วเราไม่มีหนี้สินไม่มีอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราอยากช่วยเหลือคนก็งานตรงนี้ค่ะที่ได้เรียนไพ่พรหมญาณแล้วเอามาช่วยเหลือคนเนี่ยค่ะทำให้เราพลิกชีวิตก็คือเราได้ช่วยเหลือคนเงินก็เป็นเงินส่วนหนึ่งที่เราเอาไว้ทำบุญด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็มีเงินทำบุญแล้วก็มีกัลยาณมิตรเพิ่มขึ้นพี่ๆน้องๆเพิ่มขึ้นเนาะแล้วเราก็ได้แนะนำในสิ่งที่ดีทำให้เขาได้รู้จักการทำความดีการได้แลกเปลี่ยนสิ่งที่ดีซึ่งกันและกันแบบนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการพลิกชีวิตของฟองแล้วค่ะ สวัสดีค่ะชื่อฟองนะคะพรพัชรนันท์กุญยมกุศลค่ะเจอกันได้ที่เพจฟองพรหมญาณนะคะ ก็ฟองนะคะสมัยก่อนนะคะฟองดูไพ่ยิปซีค่ะตั้งแต่อายุประมาณ 24 ค่ะ
คุณทัชพลทัชกฤตานนท์
แล้วก็มีโอกาสนะคะได้ดูช่องของพี่บ๊วยนะคะ
แก้วจรูนค่ะ
ก็เลยสนใจในศาสตร์ของไพ่พรหมญาณนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยค่อนข้างจะแม่นเลยนะคะ
คุณมาพันธ์ศรีสวัสดิ์ค่ะ คุณนัชชะ
ฟองก็เลยมีความสนใจที่อยากจะเรียนไพ่พรหมญาณกับอาจารย์พรหมญาณนะคะฟองก็เลยไปเรียนกับอาจารย์ช่วงวันที่
ปกรณ์วีระโภคินสถิต
19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ได้เปิดเพจนะคะดูดวงทาง Facebook นะคะเมื่อต้นเดือนธันวาที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่เปิดเพจนะคะฟองเนี่ยก็คือทำงานประจำไปด้วยนะคะก็คือทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะคะก็คือ
คุณตรีนุชคุณณัฐฐาสินีพันธ์ คุณธัญญาชัยยุทธค่ะ
เลิก5 โมงแต่หลังจาก5 โมงนะคะฟองก็จะดูดวงให้ลูกค้านะคะถึง4 ทุ่มนะคะ 3ทุ่ม4 ทุ่มก็ตั้งแต่เปิดเพจมาก็ไม่มีวันไหนที่ได้พักเลยนะคะก็คือดูดวงทุกวันค่ะมีลูกค้าทุกวันค่ะช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นโปรเปิดเพจซึ่งไม่ได้คิดเงินมากตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเงินแพงนะคะก็คือแค่99
คุณกิตนาสืบกาสีค่ะ คุณกีรติโพสวัสดิ์
199ประมาณนี้ค่ะก็คือมีทุกวันเลยวันละประมาณ 5-6 คิวนะคะ
ชยาพรพุทธสังค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่เดือนธันวามาถึงเดือนมกรานะคะก็
คุณดุษฎีศรีระสิริวัฒนโยธิน
ตอนนี้ ทำยอดทะลุเป้าไปแล้วนะคะประมาณ 20,000 กว่าบาทค่ะ บรรยากาศในการเรียนกับอาจารย์พรหมญาณนะคะค่อนข้างสนุกสนานเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์เขาจะมีสอดแทรกมุกตลกตลอดเวลานะคะก็เวลายิ่งเรียนแล้วเราสนุกเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราจำง่ายขึ้นแล้วเวลาอาจารย์สอนนะคะอาจารย์จะสอนด้วย คำว่า หัวใจของไพ่พรหมญาณนะคะหัวใจว่าอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญในไพ่แต่ละใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณรักพิษนัน
เราสามารถเอาด
รักระวีวงศ์
ึงหัวใจนั้นมาใช้ได้เลยนะคะ ฟ้องหาลูกค้านะคะจากทางเพจ Facebook นะคะก็มีการ
คุณวิภาพันธ์ไหลธนานนท์ค่ะ
ยิง ad Facebook บ้างนะคะก็ยิงเป็นช่วงๆแล้วแต่นะคะว่าช่วงไหนเราว่างเงี้ยเราก็ยิงนะคะแต่ว่าถ้าช่วงไหนไม่ว่างก็ไม่ได้ยิงแต่ว่า
คุณวีณไทเจียค่ะ
พอหลังจากที่ มีการดูไปแล้วเนี่ยประมาณ2อาทิตย์นะคะลูกค้ามีการบอกต่อด้วยนะคะแล้วก็โฆษณาก็คืออาจจะลดลงไปอย่างเงี้ยค่ะคือพอช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าของลูกค้าคือแบบลูกค้าบอกต่อทางเพื่อนทางพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ชวนมาดูกับเราก็ทำให้เราหาลูกค้าง่ายขึ้น ใช้เวลาประมาณ1เดือน10วันก็ตอนนี้ทะลุไป 20,000 กว่าบาทแล้วนะคะแต่ฟองต้องบอกว่าจริงๆฟองดูอะค่ะประมาณตอนนี้100กว่าคิว100คิว100กว่าคิวได้นะคะเพราะว่าตัวเลขฟองเก็บเงินน้อยอะค่ะไม่ได้เก็บลูกค้าแพงเลยแต่ว่าจริงๆแล้วการที่เรามาเป็นเหมือนหมอดูไพ่พรหมญาณเนี่ยฟองอยากเอา สิ่งที่ฟองเรียนนะคะมาช่วยคนมากกว่าค่ะมากกว่าจะ เอามาเพื่อการพาณิชย์หรืออะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็อยากเผยแพร่ในศาสตร์ของพรหมญาณให้เป็นที่รู้จักด้วยค่ะ ศาสตร์พรหมญาณนะคะเป็นศาสตร์ที่เข้าถึงง่ายเรียนง่ายนะคะแล้วก็ถ้าคนอยากจะเข้าใจจริงๆอ่านหนังสือจริงๆแล้วก็เข้ามาเรียนกับอาจารย์จริงๆนะคะก็สามารถเข้าถึงง่ายแล้วก็สามารถเรียนรู้ได้เร็วค่ะง่ายกว่าหลายๆศาสตร์ที่ผ่านๆมานะคะแล้วก็ อาจารย์จะมีแท็กติกหลายๆอย่างทำให้เราสามารถ ดูลูกค้าได้ลึกมากอย่างเช่นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเรื่องของวิญญาณเรื่องของกุมารอะไรประมาณนี้ค่ะสิ่งที่ลี้ลับในไพ่ก็สามารถบอกได้แล้วคนก็สามารถบอกได้แล้วก็คนที่มาดูอ่ะก็บางคนก็บอกว่าเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยไม่สามารถบอกได้ลึกขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างนุ่มลึกอย่างที่อาจารย์เคยบอกเลยค่ะ ช่องทางติดต่อนะคะก็ติดต่อทางเพจนะคะฟองพรหมญาณใน Facebook นะคะ หรือว่าใน LINE ก็จะเป็นฟรานนะคะ072ได้เลยค่ะ